สวัสดีครับ พบกับน้องแจ๊บแจ๊บอีกแล้วนะครับ ทางช่องเซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่น วันนี้พามาชมคันนี้ครับผม New Yaris Ativ 1.5 HEV GR Sport รุ่นท็อปสุดนะครับ 769,000 บาท วันนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่น้องแจ๊บพามาเจาะสเปคกันครับ เปิดมาแล้วครับสำหรับ New Yaris Ativ 1.5 HEV GR Sport คันนี้เป็นรุ่นย่อยท็อปสุดนะครับ รุ่น GR Sport ราคา 769,000 บาท คันนี้เป็นสีดำวันนี้น้องแจ๊บจะพามาเจาะสเปครถกันนะครับ Ativ GR Sport มาเริ่มต้นกันที่กระจังหน้าครับ ด้านบนและด้านล่างเป็นสีดำเงานะครับ ตามสไตล์ GR Sport โลโก้เป็นแบบ 3 มิติตามโลโก้ Toyota ยุคสมัยใหม่ มาพร้อมกับเด่นข้างหน้าเป็นโลโก้ GR Sport มีมาให้ สำหรับไฟหน้าไฟหน้าจะเป็นแบบ LED มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED Light Guiding มีมาให้ มาพร้อมกับระบบ ไฟหน้า Follow Me Home และระบบไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ Auto High Beam มีมาให้นะครับ มุมกันชนด้านหน้าจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ 2 จุด แล้วก็เฉพาะรุ่น GR Sport ชุดตกแต่งกันชนหน้าพิเศษไม่เหมือนใคร เฉพาะรุ่น GR Sport มีมาให้นะครับ เชฟด้านหน้าก็จะประมาณนี้สวยๆ งามๆ มาต่อกันที่ล้อนะครับสำหรับล้อรุ่น GR Sport จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ รัดด้วยยางขนาด 205/50 R17 เป็นลายแบบนี้เลยพิเศษเฉพาะรุ่น GR Sport เป็นล้อรุ่น 5 รูนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Hybrid ของ Ativ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ มาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD และระบบเสริมแรงเบรก BA มีมาให้นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut มีมาให้นะครับโอเคสำหรับล้อประมาณนี้สำหรับด้านบน กระจกบังลมหน้าเป็นแบบ acoustic glass นะครับกันเสียงรบกวนมีมาให้เซ็นเซอร์ ปัดน้ำฝนอ่ะตัวนี้เป็นปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาอยู่นะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหน้า 2 ตัว มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมีมาให้ กล้องเรดาร์มีมาให้ กระจกมองข้างเป็นวัสดุสีดำนะครับ รุ่น GR Sport เป็นสีดำแต่รถคันนี้เป็นสีดำมันก็เลย ครอบกลืนสีดำมาพร้อมกับระบบปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับ พร้อมกับพับอัตโนมัติเมื่อเรากดล็อกรถมีมาให้ มีกล้องรอบคันด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย ระบบ Blind Spot นะและระบบ RCTA มีมาให้นะครับ ตรงปลายกระจกมีมาให้ โอเค มือเปิดประตูภายนอกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับ ปุ่มล็อกและปลดล็อกรถเป็นกุญแจ Smart Key มีมาให้นะครับ ชายกันชนด้านล่างนะครับ ตกแต่งพิเศษเฉพาะรุ่น GR ก็คือเหมือนเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตด้านข้าง มีมาให้นะครับ สำหรับล้อหลังก็จะเป็นดิสเบรกหลังเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะครับ ระบบความปลอดภัยตามที่น้องแจ๊บแจ้ง ภาพรวมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับน้องแจ๊บขออนุญาตไล่จากด้านบนรุ่น GR Sport จะได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามมีมาให้นะครับ ระบบไล่ฝ้าที่กระจกหลังมีมาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED แล้วก็พิเศษเฉพาะรุ่น GR Sport มีสปอยเลอร์หลังมีมาให้จากโรงงานเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะครับรถสีดำสวยดุมากแล้วก็สัญลักษณ์บ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับ HEV รุ่นพิเศษรุ่น GR Sport ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับมาพร้อมกับระบบไฟเลี้ยวแบบ Sequential ก็คือไฟเลี้ยวแบบวิ่ง สำหรับโลโก้ด้านท้ายรุ่นพิเศษ GR Sport มีมาให้ คิ้วด้านหลังเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถมีกล้องมองภาพรอบคันมีมาให้ ชายกันชนด้านล่างครับอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันจะออกแบบพิเศษเฉพาะรุ่น GR Sport ดีไซน์ประมาณนี้สวยๆงามๆเชื่อมติดกับชายกันชนหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอย 4 จุด สำหรับรุ่น GR Sport มีมาให้ครบครับด้านหลังสวยงามมากเลย มาต่อกันที่ภายในสำหรับรุ่น GR Sport จะได้ภายในเป็นโทนสีดำนะครับน้องแจ๊บขออนุญาตเริ่มต้นที่แผงข้างประตูเช่นเคยวัสดุซับข้อศอกตรงนี้เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์นะครับบุนุ่มหุ้มหนังตกแต่งด้วยด้ายสีขาวเป็นด้ายตะเข็บจริงมือเปิดประตูภายในเป็นวัสดุสีเงินรมดำพิเศษเฉพาะรุ่น GR Sport แผงข้างตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black แผงควบคุมมีอะไรบ้างกระจกหน้าต่างกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับอัตโนมัติระบบ central lock พร้อม speed auto lock กระจกหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานพิเศษเฉพาะฝั่งคนขับที่เป็นปรับออโต้แล้วก็ระบบป้องกันการหนีบมีมาให้แผงข้างประตูด้านล่างสามารถวางแก้วน้ำได้1ตำแหน่งและช่องเสียบเอกสารนะครับ เข้ามาที่ภายในสำหรับรุ่น GR Sport จะได้เป็นพรมมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วัสดุตัวเบาะจะเป็นเบาะนั่งปรับด้วยมือ 6 ทิศทาง ปรับเอนได้ปรับสูงต่ำแล้วก็ปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังสำหรับวัสดุตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ทั้งตัวนะครับตรงนี้เป็นหนังแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีขาวส่วนวัสดุตรงนี้จะเป็นหนังเช่นเดียวกันแต่เป็นหนังกลับให้อารมณ์เหมือน Alcantara นะครับ มาประมาณนี้แล้วก็พิเศษเฉพาะรุ่น GR Sport มีหัวหมอนปัก GR มีมาให้มาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับสำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า EPS สามารถปรับระดับได้สี่ทิศทางเข้าออกได้ขึ้นลงได้นะครับวัสดุตกแต่งเป็นวัสดุหนังเดินด้ายตะเข็บจริงสีขาวตรงนี้พร้อมตกแต่งด้วยแซมสีดำ Piano Black ส่วนด้านล่างตกแต่งด้วยแถบสีเงินรมดำพร้อมโลโก้ GR Sport พิเศษเฉพาะรุ่น GR Sport นี้นะครับถุงลมนิรภัยมีมาให้ 6 ตำแหน่งคู่หน้าม่านถุงลมและเบาะคู่หน้ามีมาให้นะครับเดี๋ยวระบบน้องแจ๊บมาแจ้งอีกทีนึงขออนุญาตไล่ที่ด้านข้างก่อนมีอะไรบ้างคอนโซลกลางด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีวัสดุหุ้มหนังตรงนี้แล้วก็เปิดออกมาเป็นที่วางแก้วน้ำช่องแอร์ตกแต่งด้วยแถบโครเมียม ถัดลงมาด้านล่างมีอะไร ระบบไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติตามที่แจ้ง EV Mode สามารถวิ่งด้วย EV Mode ได้ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้า 2 จุดด้านหลัง 4 จุดมีมาให้ ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC มีมาให้พร้อมกับระบบ ป้องกันการชนนะครับ ก็คือระบบความปลอดภัยก่อนการชน Pre-Collision System ของ Toyota มีมาให้ แล้วก็ระบบ LDA ระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับเบาๆ มีมาให้นะครับ ควบคุมด้วยปุ่มนี้ ถัดลงมาด้านล่างเป็นช่องเก็บเงินเสียเหรียญเล็กๆ น้อยๆนะครับ สำหรับด้านล่างก็คือปุ่มเปิดฝากระโปรงท้าย และปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันมีมาให้เช่นเดียวกันครับ
สำหรับหน้าจอเรือนไมล์จะเป็นจอสี TFT ขนาด 7 นิ้ว ปรับรูปแบบการทำงานได้หลากหลายนะครับ มาต่อกันที่ก้านควบคุมฝั่งขวามือจะเป็นก้านควบคุมระบบไฟ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ไฟเลี้ยว ไฟสูงฝั่งทางขวานะครับ ก้านฝั่งทางซ้ายจะเป็นก้านควบคุมระบบปัดน้ำฝน พร้อมปรับหน่วงเวลาได้ตามที่น้องแจ๊บแจ้งตรงนี้เนาะ ถัดมาระบบที่พวงมาลัยมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ก้านฝั่งขวา ก้านฝั่งขวาจะเป็นการควบคุมระบบ Adaptive Cruise Control ตัวนี้เป็นแบบ All Speed ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง สามารถตั้งกะระยะจากรถคันหน้าได้ ระบบ Lane Keep มีมาให้นะครับ รักษารถให้อยู่กลางเลน โหมดก็คือเปลี่ยนวิทยุ AM FM Bluetooth USB โหมดเครื่องเสียงมีมาให้ รับวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุ เปลี่ยนแทร็กเพลงถัดไปมีมาให้ Drive Mode ก็คือโหมดการขับขี่มีให้ Power Mode Eco Mode และก็ EV Mode ที่หัวเข่าฝั่งขวาที่เราจะแจ้งเมื่อกี้ ส่วนก้านฝั่งซ้ายจะเป็นการควบคุมหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ปุ่ม trip meter trip A trip B ปุ่ม back กลับ ปุ่มสั่งงานด้วยเสียง สามารถสั่งเปิดปิดแอร์ได้ เปิดปิดวิทยุได้นะครับ ปุ่มนี้สามารถ ลดเพิ่มลดเสียงได้ แล้วก็ปุ่มกล้องรอบคัน ถ้าจิ้มตรงนี้ไปดูกล้องรอบคันกัน มาต่อกันที่คอนโซลกลาง วัสดุบุนุ่มหุ้มหนังสังเคราะห์เดินได้จริงนะครับ ตรงนี้นุ่มจริงสำหรับหน้าจอกลาง หน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย เครื่องเสียงตัว HEV GR Sport จะเป็นเกรด Pioneer นะครับ มีอะไรบ้าง สามารถดูข้อมูลตัวรถได้ ดูระบบการทำงานของ Hybrid ได้ แล้วก็มีกล้องมองภาพรอบคันตามที่น้องแจ๊บแจ้งนะครับ หน้าจอกลางประมาณนี้ ถัดลงมาด้านล่างมาพร้อมกับไฟ Ambient Light 64 เฉดสี สามารถปรับได้ มีบริเวณ 3 ตำแหน่งนะครับ มีคอนโซลกลาง ด้านบนและด้านล่าง แล้วก็บริเวณแผงข้างประตูมีมาให้ ช่องแอร์ตกแต่งด้วยโครเมียม แล้วก็ช่องเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง กดง่ายสะดวก ปุ่มสตาร์ทรถอยู่ฝั่งซ้ายมือของคนขับ ถัดลงมาด้านล่างระบบแอร์รุ่น GR Sport และรุ่น Hybrid Premium จะเป็นแอร์ออโต้สามารถปรับได้ ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้โซนเดียวปรับได้นะครับ ถัดลงมาด้านล่างเป็น Wireless Charger Wireless Charger มีมาให้เฉพาะรุ่น GR Sport สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้แบบไร้สาย ด้านบนมีอะไรบ้างก็จะมีช่องชาร์จไฟ 2 ตำแหน่งนะครับ เป็น Type A และ Type C อย่างละ 1 ตำแหน่ง ระบบเตือนการคาดเข็มขัดนิรภัยทั้ง 5 ที่นั่ง ระบบกรอง PM 2.5 มีมาให้ แล้วก็ช่องปลั๊กไฟ 12 โวลต์มีมาให้ 1 ตำแหน่งบริเวณด้านหน้านะครับ ช่องจุดบุหรี่ไม่มีแล้วนะครับ รถสมัยใหม่ตัดออกแล้วสำหรับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT เกียร์ชุดเดียวกับ Yaris Cross นะครับ ตัวนี้จะไม่มีโหมดบวกลบแล้วจะเป็นโหมดเกียร์ B แทน หัวเกียร์และฐานเกียร์ตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black ฐานเกียร์ด้านล่างเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์ แล้วก็สีดำ Piano Black แล้วก็วัสดุด้านข้างตรงนี้บุนุ่มหุ้มหนังวัสดุบุนุ่มกันหัวเข่าฝั่งคนขับไปชนนะครับ ถัดลงมาด้านล่างเป็นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมกับระบบเบรกมือออโต้โฮมีมาให้นะครับจอดติดไฟแดงเหยียบเบรกค้างไว้2วิเบรกมือขึ้นให้อัตโนมัติเราไม่ต้องเมื่อยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์แล้ว ระบบปรับไฟ Ambient Light 64 เฉดสีมีมาให้ปรับได้ตรงนี้เลย สามารถล็อกสีได้อย่างตอนนี้ล็อกสีแดงอย่างเดียวนะครับ ช่องเก็บของวางเหรียญกระจิกกระจอกได้นะครับ ถัดมาคอนโซลกลางเป็นวัสดุบุนุ่มหุ้มหนังเดินได้ตะเข็บจริง ตรงนี้นุ่มจริง เดินได้สีขาวนะครับ ข้างในก็เก็บของได้เล็กน้อยประมาณนี้ครับ สำหรับด้านบนกระจกมองหลังเป็นแบบปรับตัดแสงอัตโนมือเป็นโยกปรับนะครับ ช่องเก็บแว่นตามีมาให้1ตำแหน่งเหนือศีรษะ ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าเป็นแบบ LED นะครับ ตรงนี้ให้แสงสีขาวสวยงาม อันนี้จะถูกใจคุณผู้หญิงครับ กระจกมองกระจกแต่งหน้าได้ฝั่งคนขับมีมาให้บานใหญ่มากเลยตรงนี้ แล้วก็กล้องบันทึกภาพด้านหน้ามีมาให้สำหรับรุ่น GR Sport นะครับนี่แอร์แบ็กด้านข้าง มือจับเหนือศีรษะมีมาให้ 3 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยด้านหน้าเป็นแบบ ELR 3 จุด ล็อก 3 จุด แล้วก็ดึงรั้งกลับอัตโนมัติเมื่อเกิดการชนมีมาให้ครับ
มาต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ น้องแจ๊บขออนุญาตเริ่มต้นที่แผงข้างประตูเหมือนกับด้านหน้าเลย วัสดุจะเป็นบุนุ่มหุ้มหนังเช่นเดียวกับด้านหน้าเดินด้ายตะเข็บจริง ตกแต่งด้วยแถบสีดำ Piano Black เหมือนกับด้านหน้า พร้อมช่องวางแก้วน้ำบริเวณด้านบน หยิบง่ายสะดวกนะครับ มือเปิดประตูภายในเหมือนกัน สี เงินรมดำ ถัดลงมาตัวเบาะเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์เช่นเดียวกัน ตรงนี้เป็นหนังตัวจริงๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนังกลับให้อารมณ์เหมือน Alcantara นะครับ เป็นหนังนะ ไม่ใช่กำมะหยี่ ถัดขึ้นมาด้านบนจะเป็นหัวหมอนสองฝั่งจะเป็นแบบ fix นะครับ ตรงกลางสามารถปรับเลื่อนขึ้นลงได้ เข็มขัดนิรภัยเป็นแบบ ELR ยึด 3 จุดทั้ง 3 ตำแหน่ง มีมาให้พร้อมกับสมัยใหม่จุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX สำหรับตะขอยึด child seat ให้ baby นะครับ เพื่อความปลอดภัยมีมาให้ กระเป๋าหลังเบาะผู้โดยสารมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะ กระเป๋าจิงโจ้ตรงนี้เก็บเอกสารได้ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีแอร์นะครับสำหรับแอร์ด้านหลังมีมาให้ 2 ตำแหน่ง ปรับ ทิศทางได้ แล้วก็ช่องชาร์จไฟเป็น USB Type A 2 ตำแหน่งมีมาให้ สวยงามประมาณนี้ ด้านบนก็จะมาพร้อมกับไฟเพดานแบบ LED สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถก็จะลึกตามสไตล์รถซีดานนะครับ เจ้า HEV GR Sport คันนี้สิ่งที่เพิ่มมาจาก ATIV ทั่วไปก็จะมี ก้อนแบต 12 โวลต์แปะมาให้ด้านหลังนะครับ เนื่องจากห้องเครื่องด้านหน้าจะเต็ม แล้วก็ด้านล่างจะมีช่องเก็บของให้ทั่วไปอีก 3 ช่อง ไม่มียางอะไหล่นะครับสำหรับ ATIV แล้วก็มีชุดปะยางฉุกเฉินมาให้นะพร้อมปั๊มลมไฟฟ้ามีมาให้นะครับ
เครื่องยนต์เบนซินรหัส 2NR VEX 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft พร้อม VVTi เฉพาะเครื่องยนต์ให้กำลังที่ 91 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 121 นิวตันเมตรที่ 4,000 ถึง 4,800 รอบต่อนาที จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ระบบไฮบริดพละกำลังของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกันได้ 111 แรงม้า ความจุถังน้ำมันรุ่นไฮบริดอยู่ที่ 36 ลิตรนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการพาชม New Yaris Ativ 1.5 HEV GR Sport ย้ำอีกครั้งครับ คันนี้ราคา 769,000 บาทสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากให้น้องแจ๊บทำตารางรายละเอียดค่างวดนำเสนอนะครับ สามารถโทรหาน้องแจ๊บได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-383-3632 เป็นทั้งเบอร์โทรและแอดไลน์นะครับ ติดต่อน้องแจ๊บได้นะครับสำหรับวันนี้น้องแจ๊บต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนณโชว์รูมบริษัท Toyota ขอนแก่นสำนักงานใหญ่แห่งนี้ ยังไงติดต่อน้องแจ๊บมาได้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ